สวัสดีค่ะ ดิฉันหนึ่งฤทัยนะคะ พยาบาลจากแผนกห้องคลอด ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 3 อาคาร B โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ซึ่ง area ของแผนกห้องคลอดเนี่ยค่อนข้างใหญ่ จะรวมแผนก NICU หรือว่าทารกแรกเกิด ที่คุณหมอสามารถดูแล baby ได้ในชั้นเดียวกันหลังจากที่คลอดนะคะ แล้วก็คุณแม่ที่กำลังฝากครรภ์นะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังใกล้คลอดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของห้องคลอดนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โดยส่วนแรกที่เราเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็น area ของญาติที่มานั่งรอคุณแม่ที่มาคลอดนะคะ ค่ะ โดยโซนแรกที่เราจะเข้าไปดูนะคะ ก็จะเป็นของห้องรอคลอดธรรมชาตินะคะสำหรับคุณแม่ที่เลือกการคลอดแบบธรรมชาตินะคะ คุณพ่อกับคุณแม่สามารถอยู่ห้องนี้ได้ด้วยกันเลย ตั้งแต่การเจ็บครรภ์คลอด จนถึงสิ้นสุดกระบวนการคลอดที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราพาทุกท่านไปชมห้องคลอดแบบธรรมชาติแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปชมห้องสำหรับการผ่าตัดคลอดค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ สำหรับห้องผ่าตัดนะคะ จะเป็น area ปราศจากเชื้อ แต่คุณพ่อสามารถเข้ามาให้กำลังใจคุณแม่ระหว่างการผ่าตัดคลอดได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เสร็จจากกระบวนการห้องผ่าตัดนะคะ คุณพ่อ baby แล้วก็กุมารแพทย์จะแยกไปทางด้าน NICU ทางด้านนั้นนะคะ ซึ่งจะเชื่อมต่อจากแผนกห้องผ่าตัดเลย ส่วนคุณแม่หลังจากที่เสร็จจากกระบวนการผ่าตัดแล้วจะไปอยู่ที่ห้องพักฟื้นค่ะ ทางด้านนี้ ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของห้องคลอดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กำลังวางแผนจะมีบุตร หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ ขอให้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ